สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องที่นำเสนอ เรื่องราวเหตุการณ์บ้านเมืองไทย ฝากกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ เพื่อรับการแจ้งเตือน เวลาที่มีการอัพคลิปใหม่จะเป็นการแจ้งเตือนให้กับท่านนะครับ
ความคืบหน้าล่าสุด รัฐบาลส่อร้าวอีก จุรินทร์รับประชาธิปัตย์ไม่พอใจแบ่งพื้นที่รัฐมนตรี จี้นายกรัฐมนตรีทบทวน รัฐบาลส่อร้าวอีกแล้ว จุรินทร์ ลักษณวิศิษฏ์หัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ยอมรับตรงๆไม่พอใจคำสั่งของนายก แบ่งพื้นที่ให้กับรัฐมนตรี อยากให้ประยุทธ์ทบทวน ด้านนายกรับปาก หาทางออกสั่งวิษณุเครืองาม พิจารณาคาดสัปดาห์หน้าจะได้คำตอบ ที่พรรคประชาธิปัตย์นายจุรินทร์ ลักษณวิศิษฏ์หัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ให้สัมภาษณ์ถึงกรณีที่นายกรัฐมนตรีมีคำสั่งที่ 85/2564 เรื่องการมอบหมายให้รัฐมนตรีรับผิดชอบแนวคิดการขับเคลื่อนไทยไปด้วยกันระดับพื้นที่จังหวัดโดยถูกตั้งข้อสังเกตว่าเป็นการแบ่งงานให้รัฐมนตรีรับผิดชอบในพื้นที่จังหวัดต่างๆโดยเฉพาะร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่ารัฐมนตรีช่วยเกษตรและสหกรณ์ซึ่งเดิมดูแลพื้นที่จังหวัดพะเยาเชียงรายและหนองบัวลำพูไปดูแลพื้นที่จังหวัดสงขลานครศรีธรรมราชและภูเก็ต ที่เป็นความรับผิดชอบเดิมของนายนิพนธ์บุญญามณีรัฐมนตรีช่วยมหาดไทยนั้น หัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ยอมรับว่าหลังเห็นคำสั่งพรรคประชาธิปัตย์ก็ไม่พอใจกับคำสั่งดังกล่าวและได้มีการหารือกันในระหว่างรัฐมนตรีของพรรคในทันที โดยตนได้มอบหมายให้นายจุติไกรฤกษ์และนายนิพนธ์บุญญามณีได้แจ้งให้กับนายกรัฐมนตรีและผู้ที่เกี่ยวข้องทราบแล้วตั้งแต่วันจันทร์ที่ผ่านมา จากนั้นในการประชุมคณะรัฐมนตรีในช่วงเช้าของวันรุ่งขึ้นคือวันที่ 20 เมษายนที่ผ่านมานายวิษณุเครืองามรองนายกรัฐมนตรีจึงได้รับมอบหมายจากนายกรัฐมนตรีให้แจ้งต่อที่ประชุมคณะรัฐมนตรีให้รับทราบว่าจะมีการทบทวนคำสั่งดังกล่าวซึ่งคาดว่าในสัปดาห์หน้า น่าจะแล้วเสร็จได้เพราะยุติได้เร็วก็จะเป็นการดีเรื่องจะได้ไม่บานปลายโดยไม่จำเป็น ผู้สื่อข่าวรายงานว่ากรณีดังกล่าวเกิดขึ้นหลังจากที่นายกรัฐมนตรีมีคำสั่งแบ่งหน้าที่ให้กับรัฐมนตรีโดยถูกตั้งข้อสังเกตว่าเป็นการแบ่งงานให้รัฐมนตรีแต่ละคนแต่ละพรรครับผิดชอบในพื้นที่จังหวัดต่างๆเพื่อเตรียมการในการเลือกตั้งที่เห็นเด่นชัดคือร้อยเอกธรรมนัสซึ่งเดิมดูแลพื้นที่จังหวัดพะเยาเชียงรายและหนองบัวลำพูแต่กลับเปลี่ยนมาให้ดูแลพื้นที่จังหวัดสงขลานครศรีธรรมราชและภูเก็ต ที่เป็นความรับผิดชอบเดิมของนายนิพนธ์ นอกจากนี้รัฐมนตรีจากพรรคประชาธิปัตย์ไม่ว่าจะเป็นนายจุติไกรฤกษ์สสพิษณุโลกซึ่งเคยได้รับมอบหมายให้ดูแลพื้นที่จังหวัดพิษณุโลกกลับถูก ตัดจังหวัดพิษณุโลกออกไปขณะที่นายสินิตเลิศไกร รัฐมนตรีใหม่ซึ่งเป็นสสสุราษฎร์ธานีก็กลับไม่ได้ดูแลพื้นที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีแต่กลับถูกส่งไปดูแลทางภาคอีสานคือหนองบัวลำพูกับร้อยเอ็ด คุณหญิงกัลยาโสพลพานิชแต่เดิมได้ดูแลจังหวัด ราชบุรีก็ถูกตัด จังหวัดราชบุรีออกไปเป็นต้นจึงทำให้แกนนำพรรคประชาธิปัตย์เกิดความไม่พอใจกรณีดังกล่าวความคืบหน้าล่าสุดจตุพรเชื่อรัฐบาลอยู่ไม่เกินเดือนพฤษภาไม่รอผ่านร่างพรบงบ65จตุพรประเมินสถานการณ์รัฐบาลจะไปเร็วมากเหตุมีความแตกแยกภายในมองล่าชื่อให้อนุทินลาออกเป็นจุดเริ่มต้นให้ปรับเปลี่ยนนายจตุพรพรหมพันธ์แกนนำแนวร่วมประชาธิปไตยต่อต้านเผด็จการแห่งชาติหรือนปช. ฐานะผู้นำคณะไทยไม่ทนสามัคคีประชาชนเพื่อประเทศไทยกล่าวตอนหนึ่งในเวทีไทยไม่ทนครั้งที่2โดยเชื่อว่าการล่ารายชื่อของกลุ่มหมอไม่ทนเพื่อให้นายอนุทินชาญวีรกูลรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขลาออกจากตำแหน่งเพื่อรับผิดชอบต่อความล้มเหลวของการแก้ปัญหาโควิด -19 จะเป็นจุดเริ่มต้นที่นำไปสู่การปรับเปลี่ยนซึ่งตนตรวจสอบภายในแล้วว่าจะจบอย่างไรจากที่ระบุว่าต้องรอร่างพรบงบประมาณประจำปีงบประมาณพ.ศ. 2565 แต่กลุ่มผู้นำไม่สนใจเพราะเขาต้องการกลับมาสู่ตำแหน่งทางการเมือง นายจตุพรยังกล่าวด้วยว่าสำหรับการแก้ปัญหาโควิด -19 ของรัฐบาลที่ฉลาดแกมโกงที่มีผลประโยชน์ระหว่างการเจรจาหาวัคซีนโควิด -19 และไม่สามารถบริหารจัดการปัญหาของประชาชนได้ สถานการณ์ทางการเมืองเชื่อว่าพลเอกประยุทธ์จะไปเร็ว เดือนพฤษภาคมนี้จะรอดยากเพราะเนื้อข้างในไม่มีใครไว้วางใจใครถึงขนาดที่ไม่มีใครกล้าดื่มน้ำเพราะกลัวถูกวางยานายจตุพรกล่าวนอกจากนี้ยังมีข่าวภูมิธรรมปัดข่าวเพื่อไทยเตรียมร่วมรัฐบาลเสียบแทนภูมิใจไทย ที่ปรึกษาหัวหน้าพรรคเพื่อไทยปฏิเสธไม่คิดร่วมงานกับพลเอกประยุทธ์แนะแก้ปัญหาไม่ได้ควรลาออกหรือยุบสภา นายภูมิธรรมเวชยชัยที่ปรึกษาหัวหน้าพรรคเพื่อไทยปฏิเสธกระแสต่อข่าวที่พรรคเพื่อไทยเตรียมร่วมงานกับรัฐบาลของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมซึ่งเข้าไปแทนพรรคภูมิใจไทยพร้อมระบุว่า ประเด็นดังกล่าวเป็นแค่ข่าวเลื่อนลอยและไม่เป็นความจริงทั้งนี้พรรคเพื่อไทยยืนยันว่า หากการบริหารงานของพรรคฝ่ายรัฐบาลล้มเหลว แตกแยก และไม่เป็นเอกภาพ รัฐบาลของพลเอกประยุทธ์ควรลาออกหรือคืนอำนาจให้ประชาชนตัดสินใจด้วยการยุบสภา เพื่อเลือกตั้งใหม่ ซึ่งพรรคเพื่อไทยพร้อมเป็นแกนกลางเพื่อดึงความร่วมมือของประชาชน แก้ปัญหาให้ประเทศพ้นวิกฤต ความคืบหน้าล่าสุด พิจารณ์ทำนายรัฐบาล เตรียมยุบสภาหนีปัญหา สิ้นปีนี้ ต้นปีหน้า 24 เมษายน 2564 นายพิจารณ์ ชาวพัฒนวงศ์ สส.บัญชีรายชื่อ รองหัวหน้าพรรคก้าวไกล กล่าวถึงคำสั่งนายกรัฐมนตรีที่ 85/2564 เรื่องมอบหมายให้รัฐมนตรีรับผิดชอบแนวคิดการขับเคลื่อนไทยไปด้วยกันระดับพื้นที่จังหวัดและแบ่งพื้นที่ให้รัฐมนตรีเป็นผู้ขับเคลื่อนงบประมาณโครงการพัฒนาและเสริมสร้างความเข้มแข็งของเศรษฐกิจฐานรากงบประมาณ 4.5 หมื่นล้านบาทของกระทรวงมหาดไทย ถือเป็นสัญญาณของการเตรียมตัวยุบสภาและเลือกตั้งใหม่ในอนาคตอันใกล้หรือไม่ ว่าตนเชื่อว่าอาจจะเป็นอย่างนั้น โดยเฉพาะเมื่อผ่านร่างพรบงบประมาณจ่ายประจำปี 2565 เสร็จ ซึ่งอยู่ประมาณช่วงปลายเดือนกันยายน 2564 และมีความเป็นไปได้ว่าหากมีการแก้ไขรัฐธรรมนูญรายมาตราตามที่พรรคพลังประชารัฐเสนอ ซึ่งเป็นการแก้ไขรัฐธรรมนูญที่เพิ่มอำนาจให้กับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา เพื่อให้มั่นใจได้ว่าพลเอกประยุทธ์จะกลับมาเป็นนายกรัฐมนตรีอีกครั้ง สำหรับงบประมาณ 4.5 หมื่นล้านบาทนี้ มีเงื่อนไขว่าต้องใช้จ่ายภายใน 6 เดือน คาดว่าอาจเป็นการเร่งใช้จ่ายก่อนยุบสภา ขณะนี้รัฐบาลมีความล้มเหลวในการจัดการกับการแพร่ระบาดของโควิด -19 อย่างชัดเจน และรัฐบาลก็อยู่ได้ลำบาก คงต้องเตรียมการไว้แล้วว่าจะต้องยุบสภาและเลือกตั้งใหม่ เมื่อถามว่าพรรคก้าวไกลหรือพรรคร่วมฝ่ายค้านได้เตรียมตัวรับการยุบสภาและเลือกตั้งใหม่ไว้หรือไม่ นายพิจารณ์กล่าวว่าพรรคก้าวไกลก็เตรียมพร้อม เพราะคิดว่ามีความเป็นไปได้สูงที่จะเกิดการยุบสภาในช่วงปลายปีนี้หรือต้นปีหน้า โดยพรรคก้าวไกลกำลังตั้งตัวแทนประจำศูนย์การเลือกตั้ง และคัดเลือกตัวผู้สมัครสสทั้งแบบแบ่งเขตและบัญชีรายชื่อ เราต้องเตรียมตัวให้พร้อม ไม่ว่าจะเกิดการเลือกตั้งในระบบแบบใด